บทที่หนึ่ง ต้นกำเนิดของคำสาป ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ น้องสล็อตก็ช่วยไรเตอร์โปรโมทนิยายเรื่องนี้นะคะ คำเตือน เป็นนิยายวาย สิบแปด บวกก็จะมีฉากวาบวิวเนื้อหารุนแรงซึ่งเหมาะกับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อูวะอูวะ เสียงเด็กร้องแผ่วเบาอย่างน่าสงสาร ปลุกนางไม้ให้ตื่นขึ้นจากการบำเพ็ญเพียร ดวงตาสีนิลการจ้องมองเด็กทารกตัวน้อยที่มีรูปลักษณ์กินนร ทว่าแลดูคล้ายร่างทารกมนุษย์ยิ่งนัก ขาเล็กป้อมน่ารักทั้งสองข้าง ผิดแผกแตกต่างจากกินนรทารกโดยทั่วไป ซึ่งควรมีขาเป็นนก พวกเขาต้องเติบโตมากพอจึงสามารถร่ายเวทเปลี่ยนร่างกายให้ดูคล้ายมนุษย์ ไม่ใช่ร่างมนุษย์ที่มีปีกเช่นนี้ ตบะอันแกร่งกล้าจากการฝึกฝนตามคำแนะนำของฤาษีผู้ลึกลับ ทำให้เธอมองเห็นต้นกำเนิดอันแสนขมขื่นของเด็กน้อย คล้ายภาพถ่ายขาวดำหลายใบ ทว่ากลับไร้รายละเอียด ริมฝีปากได้รูปสวยแย้มยิ้ม โอบประคองเด็กทารกไว้ในอ้อมแขน น้ำเสียงหวานใสเอ่ยแผ่วเบา เด็กน้อย ชะตาของเจ้าช่างอาภัพยิ่งนัก มารดาถูกลอบวางยาสั่งจนสิ้นชีพ พยายามคลอดเจ้าตัวเล็ก แถมทำให้ร่างทารกพิกลพิการ ผิดแปลกจากกินนรทั่วไป จนถูกนำมาทิ้งยังป่าต้องห้ามแห่งนี้ นางไม้เศร้าสลดใจเมื่อต้นกำเนิดแห่งทุกข์เริ่มต้นมาจากความรักและการครอบครอง องค์ชัยเชษฐ์โอรสขององค์กินนเรศ หนุ่มน้อยแสนงามสง่าพบรักพระนางชนารดี น้องสาวฝาแฝดของพระนางตีรนา ซึ่งมีตำแหน่งเป็นพระคู่มั่น ความจริงทั้งคู่มิควรต้องพบเจอ ทว่าโชคชะตาเล่นตลก องค์ชัยเชษฐ์บินหนีกลุ่มขุนนางและช่วยเธอจากการถูกสัตว์ร้ายจับกินแถวชายป่าต้องห้าม พระนางชนารดีเด็กแฝดแสนอาภัพ ถูกเลี้ยงดูในป่าลึก ผิดกับแฝดผู้พี่ที่เติบโตอย่างงดงามในพระราชวัง ตามกฎบนเทียนบานไม่อาจเลี้ยงดูฝาแฝดได้ เด็กคนหนึ่งจักถูกกำจัด ทว่าด้วยความรักของพระมารดา จึงขอร้องพระสวามีให้นำร่างเด็กน้อยไปทิ้งไว้ในป่าต้องห้ามแทน องค์ชัยเชษฐ์และพระนางชนารดีมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งจนกระทั่งตั้งครรภ์ ขณะเดียวกันองค์ชัยเชษฐ์ไม่สามารถหลีกเลี่ยงงานแต่งงานได้ จึงรับพระนางตีรณาเป็นพระชายาเอก ความจริงถูกล่วงรู้ทำให้พระนางตีรณาเจ็บแค้นใจ ยามมองภาพความรักระหว่างพระสวามีและน้องสาวฝาแฝดที่ไร้ค่า ทั้งที่เธอเคยนึกสงสารน้องสาวที่ถูกขับไล่ไปอยู่ชายป่า สุดท้ายถูกหักหลังด้วยการแย่งสามีที่รักไปอย่างไร้ยางอาย พลางสาปแช่ง ชนารดี นางแพทย์สยา ข้าจักทำให้ชีวิตของเจ้ามอดไหม้ และบุตรในท้องจักไม่อาจลืมตาดูโลก หรือหากถือกำเนิดขึ้นมาได้ จักพิกลพิการมีรูปลักษณ์ผิดแปลกจนเป็นที่เกลียดชัง กรีดสีดำกรีดแขนขาวผ่อง พร้อมเครื่องสังเวย นกยุงวิเศษแสนหายาก ของขวัญจากพระสวามี มีดสีดำกลืนกินเลือดสีแดงของกินรีสาว และสูบกลืนวิญญาณของนกวิเศษอย่างกระหาย เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องตอบรับคำขอ พระนางติรนาส่งยาบำรุงครรภ์มามอบให้น้องสาวฝาแฝด ด้วยใจริษยาต่อหน้าพระสวามี พระนางติรนาดีต่อน้องสาวฝาแฝดไม่น้อย คำสาปแช่งเริ่มส่งผลแล้ว แต่ไม่เร็วพอ พระนางชานารดีเริ่มป่วยไข้ยามท้องแก่ แฝดผู้พี่ย้ำยิ้มยามตั้งครรภ์ได้เสียที เธอพยายามดึงเวลาพระสวามีกลับมา และเริ่มแผนร้ายให้แม่นมหายังสั่ง สูตรพิเศษทำให้คร่าชีวิตแม่ลูกคู่นั้น ทว่าน่าเสียดายที่เด็กน้อยสามารถคลอดก่อนกำหนด ทว่ารูปลักษณ์คล้ายมนุษย์ทำให้องค์ชัยเชษฐ์เข้าพระทัยผิด นึกว่าพระชายารองแอบเล่นชู้กับคนธรรพ์ ตามคำบอกเล่านางกำนัลที่ถูกซื้อตัว จึงสั่งให้ข้ารับใช้นำเด็กน้อยไปทิ้งไว้ในป่าต้องห้าม เป็นตายร้ายดีปล่อยให้ขึ้นกับชะตากรรม นางไม้ส่ายหน้าไปมาไม่อาจแทรกแซงกิจธุระและผลกรรมของผู้อื่นได้ จึงตั้งใจเลี้ยงดูเด็กน้อยอย่างดี ใบหน้าหวานยิ้มละมุนยามจ้องมองดวงตาสีเขียวมรกตของเด็กน้อย ข้าจะตั้งนามให้เจ้าว่า ดวงตาสีนิลเบิกกว้าง ยามจ้องมองเด็กทารก อ้า เจ้ามีนามของตนเองแล้วอย่างนั้นหรือ น่าแปลกที่ข้ามิอาจล่วงรู้นามนั้นได้ ต่อจากนี้ข้าจักเรียกเจ้าว่า ก้อนแป้งดีหรือไม่ เด็กทารกขมวดคิ้วอย่างไม่เห็นด้วย เสียงอ้อแอ้ทักท้วง นางไม้แย้มยิ้ม ข้ามิเคยเลี้ยงดูเด็กทารกที่มีชาติกำเนิดเป็นกินนรเยี่ยงนี้มาก่อน เคยได้ยินว่าพวกเจ้าทานดอกไม้และผลไม้ ข้านำเกสรดอกไม้มาให้เจ้า ดื่มกินจนเจ้าสามารถดูแลตนเองได้ แม่บุญธรรมคนนี้จักช่วยเลี้ยงดูเจ้าชั่วคราว จำไว้นามของข้าคือพิลาไลย ข้าจักดูแลเจ้าจนถึงการจากลา เด็กน้อยจ้องมองหญิงสาวรูปร่างอ่อนแอน ชุดสบายสีเขียวอ่อนพร้อมเครื่องสังวาลสวยงามประดับ ดวงตาสีเขียวมรกตเบิกกว้างยามถูกอุ้มลอยสูงจากพื้นอย่างน่าหวาดเสียว ทว่าความอบอุ่นในอ้อมกอดทำให้คลายกังวล เธออุ้มเด็กน้อยไปยังทุ่งดอกไม้ ป้อนน้ำหวานจากเกสรให้เด็กน้อยแสนน่ารักในอ้อมกอด ปากสีแดงอมชมพูขนาดเล็ก อ้า รอรับน้ำหวานราวกับลูกนกที่หิวโหย สักพักเด็กน้อยเริ่มเบือนหน้าหนีด้วยความอิ่มท้อง เธอจึงอุ้มเจ้าตัวเล็กไปวางในโพรงต้นไม้ที่แสนอบอุ่น หญ้าสีเขียวนุ่มถูกปูวางรองใต้ร่างทารกที่มีกลิ่นหอมราวกับขนมหวาน เด็กดีนอนได้แล้ว มือเรียวลูบไล้แผ่นหลังเด็กทารกตัวน้อยอย่างอ่อนโยน เสียงหวานใสเริ่มร้องเพลงกล่อมเด็ก ไม่นานเด็กทารกก็ผล็อยหลับด้วยความเหนื่อยอ่อน ห้วงความฝันเริ่มปรากฏภาพในอดีต เด็กหนุ่มร่างเล็กผิวขาวเนียนละเอียด ตัดกับปลอกคอหนังสีดำ ร่างกายโอเมก้ามีกลิ่นหอมหวานล่อหลอกให้หนุ่มอัลฟ่ามากมายหลงไหล ทว่าสายตาของเด็กหนุ่มไม่เคยเหลียวแล หรือเปิดโอกาสให้ใครอื่นนอกจากราเชน พี่ชายบุญธรรมสายพันธุ์อัลฟ่าที่เปี่ยมด้วยพลัง นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เยาว์วัย มิคาเอลจำได้ดีว่าถูกน้าสาวแสนสวยล่อหลอก โดยใช้ความรักแสนบริสุทธิ์ที่มีต่อพี่ชาย เปลี่ยนเป็นความโลภความต้องการครอบครองในสิ่งที่ไม่ใช่ของตน จนทำให้เขาวางแผนร้าย ปล่อยให้ตนเองฮีตเพื่อปลุกกำหนัดพี่ชายจนได้ตำแหน่งเมียรอง หลังจากความสัมพันธ์ที่แสนเร่าร้อนในค่ำคืนนั้น แม้พี่ชายจะมอบสถานะให้อย่างไม่เต็มใจ แต่ก็มอบเงินทองพอสมควร ทว่าความใส่ซื่อทำให้ถูกน้าสาวปอกเงินไม่หยุดหย่อน แถมยังต้องโกหกพี่ชายเพื่อเอาเงินไปช่วยเหลือน้าสาวจนสุดท้ายราเชนเริ่มเอือมระอาและสั่งตัดบัตรเครดิตทุกใบ น้าสาวรู้ว่าไม่อาจดูดเงินได้อีกต่อไป ก็เริ่มผลักไสเด็กหนุ่ม แถมยังเย้ยเยาะความโง่เขลาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ใบหน้าหวานน้ำตานองหน้า ก้มหน้าลงอย่างอดสู ยามนึกถึงความโง่งมของตนเอง เพิ่งตระหนักได้ว่าทำเรื่องเลวร้ายไปมากมาย เพียงเพื่อเรียกร้องความสนใจจากพี่ชายจนกลายเป็นเด็กมีปัญหา สายตาหยามเหยียดจากชายผู้เป็นที่รัก ที่เริ่มใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด จัดการน้องชายบุญธรรมจอมเสเพ ด้วยการตัดบัตรเครดิตทุกใบ มิคาเอลกัดฟันเดินออกจากบ้านไปหางานทำด้วยเงินติดตัวเพียงน้อยนิด ดีใจที่อดีตคู่แข่งทีโอดอร์ติดต่อมาแจ้งว่ามีตำแหน่งงานว่างเป็นผู้ช่วยฝึกหัดในแผนกออกแบบเฟอร์นิเจอร์ จึงรีบตอบตกลงและนำผลงานที่เคยวาดทั้งหมดไปนำเสนอเพื่อนร่วมห้องอย่างไม่มีการปกปิด ช่วงแรกทีโอดอร์ทำตัวเป็นมิตรมากจนน่าแปลกใจ คิดว่ากาลเวลาคงทำให้ทุกคนเติบโตขึ้น ไม่นึกเลยว่าสมุดภาพจะถูกขโมยไปในตอนพักเที่ยงวันหนึ่ง ร่างบางร้อนใจเมื่อค้นหาสมุดวาดภาพไม่เจอ แถมกล้องวงจรปิดก็ดันเสียในช่วงเวลานั้นพอดิบพอดี จึงเดินไปหาทีโอดอร์หัวหน้าแผนกออกแบบเพื่อขอความช่วยเหลือ ทว่าเขาบอกว่าไม่สามารถช่วยเหลือได้ ขอให้ทำใจ ผ่านไปเกือบสองเดือนบริษัทประกาศว่าทีโอดอร์ได้รับรางวัลชนะเลิศ มิคาเอลเดินไปร่วมแสดงความยินดี ทว่ายามหันไปมองภาพผลงานออกแบบชิ้นนั้นบนบอร์ดของบริษัท เก้าอี้คู่รัก ความจริงตีแสกหน้าเมื่อภาพที่เคยออกแบบจากความวาดหวังในความรัก กับพี่ชายถูกนำเสนอเข้าชิงรางวัลในนามของผู้อื่น จึงเรียกทีโอดอร์ไปพูดคุยเป็นการส่วนตัว ชายหนุ่มคนนั้นเริ่มแสดงท่าทีเป็นศัตรูเหมือนเช่นสมัยก่อน แถมยังท้าทายให้หาหลักฐานเอาผิด มิคาเอลพยายามขอความช่วยเหลือและบอกความจริงกับฝ่ายบริหาร ทว่าทุกคนเข้าข้างทีโอดอร์ที่สร้างผลงานให้บริษัทมาเป็นเวลาสี่ปีกว่า ไม่มีใครเชื่อถือเด็กฝึกงานที่เข้ามาทำงานไม่เกินสามเดือน มิคาเอลขบกรามแน่น ยามเดินเข้าบริษัทก็เห็นสายตาดูถูกเหยียดหยามจากคนในแผนก เสียงซุบซิบนินทาดังรอบตัว อยากฟังเรื่องตลกไหมล่ะ คนนี้ไง เด็กฝึกงานที่อ้างผลงานออกแบบเป็นของตัวเอง ฝันกลางวันหรือเป็นพวกชอบมโนกันแน่ ตอนเนี้ยสร้างความเดือดร้อนจนป่วนไปทั่วแผนกแล้ว ได้ข่าวว่าญาติก็ทิ้งกันไปหมด คุณชายนิสัยเสียที่ตอนนี้ตกอับ แทนที่จะปรับปรุงตัวให้ดี คุณทีโอดอร์นี่ก็นึกสงสาร จึงเสนอโอกาสด้วยการชวนมาร่วมงาน ไม่นึกเลยว่าจะแว้งกัดผู้มีพระคุณแบบนี้ ทุกวันมิคาเอลพยายามแบกรับสภาวะกดดันในที่ทำงานตั้งแต่ระดับ พนักงานจนถึงผู้บริหาร กระทั่งมีคำสั่งย้ายให้ไปทำงานเป็นเด็กเก็บเอกสาร หรือพูดง่ายๆให้ทำในตำแหน่งเบ๊ โต๊ะทำงานอยู่ในห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยฝุ่น แถมยังโดนกดข่มไม่เว้นวัน น้ำตาไหลซึมขอบตา เด็กหนุ่มรับประทานอาหารกลางวันด้วยแซนด์วิชเพียงชิ้นเดียว แถมยังโดนอัลฟ่าหนุ่มลวนลามไม่หยุดหย่อน แต่พอผูกพันธะกับพี่ชายไปแล้ว จึงลอดพ้นปากเหยี่ยวปากกา ในที่สุดก็ตัดสินใจยื่นใบลาออก ร่างบอบบางแทบปลิวลม ปราดเหงื่อยามเดินทางด้วยเท้าหลายกิโล จนรองเท้าสึก เพื่อประหยัดค่าโดยสาร อยากกลับไปหาที่พักพิงอันแสนอบอุ่นอีกครั้ง ทว่าดวงตาสีเขียวมรกตเบิกกว้าง ยามเห็นหญิงสาวแสนสวย กลิ่นกายหอมกรุ่น ยืนเคียงข้างพี่ชายแลดูเหมาะสมจนน่าอิจฉา ยิ่งพี่ชายบอกว่าเธอเป็นคู่ชะตาชีวิต หัวใจที่เต็มไปด้วยบาดแผลก็ถูกกรีดซ้ำรอยแผลเก่าที่เต็มไปด้วยหนอง จนเจ็บปวดเจียนตาย ดวงตาสีเขียวมรกตพยายามฝืนกลั้นน้ำตา รีบเดินขึ้นบันไดเพื่อกลับเข้าห้องพัก อยากหนีเข้าไปหาที่หลบซ่อนตัวตนที่แสนอ่อนแอ ทว่าถูกหญิงสาวรั้งตัวไว้ พร้อมทิ้งคำพูดที่ทำให้หัวใจดวงน้อยแตกสลาย คุณมิเกลไม่ต้องเป็นกังวลหรอกนะคะ พวกเราไม่ไล่คุณไป ร่างบางปัดมือเรียวที่บีบต้นแขนจนเจ็บ อย่ามายุ่ง ไม่นึกเลยว่าจะทำให้หญิงสาวคนนั้นเสียหลักจนกลิ้งตกบันได ส่วนพี่ชายก็จ้องมองด้วยแววตาดุดัน ทำให้ร่างเล็กสั่นสะท้านราวกับขอนไม้สุดท้าย ได้ลอยหายไปแล้ว มิเกล เจ้าเด็กบ้า ทำอะไรลงไป พี่ชายรีบอุ้มคู่โชคชะตาไปโรงพยาบาลทันที เด็กน้อยมองแผ่นหลังของพี่ชายที่จากไปอย่างเร่งร้อน ขาเรียวก้าวเดินลงบันไดและเดินออกจากบ้านอย่างไร้สติ จนกระทั่งถูกรถคันหนึ่งชนอย่างแรง ความเจ็บปวดตามร่างกายไม่เท่ากับบาดแผลทางใจ ในเสี้ยววินาทีนั้น มิคาเอลเพียรอ้อนวอนขอโอกาสอีกครั้ง ไม่นึกเลยว่าจะเห็นชายชราในชุดโจงกระเบนสีแดงราวกับเลือด ดวงตาสีดำสนิทราวกับรัตติกาลจ้องมองร่างที่กำลังนอนกระอักเลือด พร้อมลมหายใจที่โรยริน ข้าจักมอบโอกาสให้อีกครั้ง เดิมพันกันด้วยดวงจิตวิญญาณของเจ้าจักตกลงหรือไม่ แรงผลักดันบางอย่างทำให้ยอมตกปากรับคำ โดยไม่ทันคิดให้ถี่ถ้วน ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะหลุดลอยไป จบอีกตอนแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตอนปูเรื่องว่าทำไมน้องเขาถึงได้ย้อนกลับชาติมาเกิด ถ้าเพื่อนได้อ่านเรื่องเกิดใหม่อีกครั้งผมจะไม่เป็นของคุณ ก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องมิเกลไม่ได้ย้อนกลับไปเลย เขาต้องมาผ่านด่านตรงนี้ก่อน แล้วถึงจะได้ย้อนเวลากลับไปในโลกปัจจุบันได้ครับ เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนน้อง Sloth Gangster ได้หลายช่องทาง ตั้งแต่กด subscribe ช่อง YouTube ของน้อง ส่งต่อคลิปน้องให้กับเพื่อนของเพื่อน ขอบคุณครับ